บัดนี้ ปิยันโต ชายันเต โสโก โอ ว่าโศกาเศร้า ของคนเฮาบาดพลอยพรากจากของรักของชอบนั้นแสนสับบัน ว่าสันสวง มนุษย์โลกลุ่มกว้าง มีกิเลสตัณหาย่อมโศกาลำพันบ่ต่างกันจริงแท้ แม้แต่สกุณาน้อยผู้ง้อยคอนซ่อนคู่ยามเมื่อไกลจากสัว กะเสียห้องว่าเสินหาง สัตว์อยู่ใต้ลมฟ้ากิเลสจ้องจำจองจำต้องของชีวิตผูกพันกะสันเกี่ยวนะ สัมพันธ์เกี่ยวผ้าไหมมันอยู่ร่วมกันเกิดลูกอ่อนโศกความรักเข้าผูกตอนสะอ่อนโอนกะใจ ลูกเป็นสิ่งผูกไว้ให้พ่อแม่กลมเกี่ยวเลือดสายเดียวแปงปูนอละมุนท่อมไว้ สัตว์เหล่าใดกะโดยดามคุณธรรมกะเห็นทุกข์ลูกหมาหมูหมูสร้างลิงคางบางชะนี สัตว์ต่างๆ ออกลูกมาแล้วจังสี ให้ซ้อมเบิ่งมันถนอม และซ้อมไม่ดีก็คือคนแปลกแต่จะบ่มีเด้อ แสดงภาษาใบคันเล่มเลียเกียกอมโสถนอมมักมันมันมือกะห่วงห่วง น้ำใจแม่โนเพกวง น่าสมเพชบาดยำพลอย แม่มันละคอยนำหาดังแม่งัวได้เบียห้อง สัตว์อยู่ในหนห้องโลกากะกำเกิงกันแล้ว คิดเบิ่งสัตว์กะซ้ำนั้น ได้ปันเกี่ยวเจ้าเหนียวดึง สำหรับคนนั้นกะฮู้ลึกซึ้งเต็มเปี่ยมคุณธรรม จำต้องเป็นภาระคู่สู่แนวนำเลี้ยงนะ เพียงแต่มันมีทองกะปนปองต้มตอมทอมจนลูกออกหม่อมนมจูกะสู่กิน เสือว่ายุงนอนและยินบ่อยไต่ตอมกาด เบิ่งให้ดีวิพาททั้งพอกทากันปะแป้งนะ จังแม่นละแพงเพียรเลี้ยงแม่นละเบิดเปลืองกะต้องเจย ทางลูกสาวลูกชายว่าเป็นอาการต่อเต้าเสมอตามเจ้าดังกะเลิก คือว่าลูกนี้นั่นก็เป็นส่วนของชีวิต แน่สนิทในดวงใจ อุ่นป่าไม้บาดเห็นนา นะ ค่ำแลงมากะเพียงพร้อมอยู่ร่วมกัน พ่อแม่ลูกกินข้าวแลงนั่งล้อม เพียงพร้อมเจ้าสัวคน คือจังสุขยิ่งล้นจำปาปนกับผักดอง ทั้งแจ่วบองของประจำ แซ่บทุกคำบาดยำจำเนื้อ เศษนานมายำปนโพเคี้ยวหมาก แม้ละทุกข์ยากกะบ่ฮ้อนใจกะสู้ดอกซื่นหลาย มองเห็นน้องหยอกอ้าย มองเห็นอ้ายหยอกน้อง คือจังของในหลังนะ บาดยามนอนกะได้นอนเต็มตา ตื่นขึ้นมากะหายง่วง ว่าแม่นโลนอกกะกวง จักรวาลบ่สุดทอ มีลูกเต้าแม่พ่อยังเสถียรอยู่ยังสวรรค์โอ เสือมันละโด โอ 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 เอียนอ